เหรียญหายากปีเดียวกัน แต่คุณรู้ไหมคะว่ามีราคาที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นเหรียญ 10 สตางค์ปี 2500 บล็อกเลข 1 หางยาว 2 เหรียญนี้ที่เป็นปีเดียวกัน แต่ว่าราคาต่างกันสูงถึง 50,000 บาทเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของร้านปาหนันทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอดมิน017 ค่ะ หรือว่าแอดมินเหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญ 10 สตางค์เนื้อทองเหลืองปี 2500 กันค่ะ ซึ่งเหรียญ 10 สตางค์ปี 2500 เนื้อทองเหลืองบล็อกเลข 1 หางยาว ถือว่าเป็นบล็อกที่หายากค่ะ โดยสำหรับราคาประเมินตามคู่มือในหนังสือ UNC ประเมินไว้ที่เหรียญละ 35,000 บาทเลยค่ะ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เหรียญมีมูลค่าจะสูงหรือต่ำนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยสภาพความสวยของเหรียญด้วยค่ะ โดยทั้ง2เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่นำเข้าประมูลเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมปี 2567 ที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยเหรียญแรกนะคะ จบประมูลไปด้วยราคาสูงถึงเหรียญละ 4,000 บาทเลยค่ะ เหรียญที่2นะคะ จบประมูลไปด้วยราคาสูงถึงเหรียญละ 54,000 บาทเลยค่ะ โดยทั้ง2เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับการเกรดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเหรียญแรกนะคะ ได้คะแนนการเกรดเหรียญที่ XF 45 และเหรียญที่2ได้คะแนนการเกรดเหรียญสูงถึง MS 65 เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสภาพความสวยของเหรียญที่แตกต่างกันนี้เลยทำให้เหรียญปีหายากถึงแม้จะเป็นปีเดียวกันแต่มีราคาที่แตกต่างกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มีเหรียญ 10 สตางค์ปี 2500 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลือง หรือว่าเนื้อทองแดงนะคะ ถ้าเจอเป็นบล็อกเลข1หางยาวร้านเรายินดีรับซื้อทุกสภาพเลยค่ะ ซึ่งราคานะคะก็ขึ้นอยู่ตามสภาพความสวยของเหรียญอีกทีนึงนะคะ ใครที่มีของสะสมหายากนะคะแล้วสนใจอยากขายสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนันนะคะ LINE @ปาหนัน888 โทรศัพท์ 054-067303 ร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ